อดิศรเพียงเกษสสเพื่อไทยโอดเจ็บลึกในหลังเพื่อไทยจับรวมไทยสร้างชาติยอมรับผิดสัญญาประชาชนว่าถ้าพรรคจับมือพรรคสองลุงจะขอเป็นฝ่ายค้านอิสระแต่วันนี้
เฮ้ย
ขอเป็นสสต่อไป
เฮ้ย
ชี้สภาพการเมืองบังคับ
เฮ้ยนี่ใครนะขอชื่ออีกทีดิ
อดิศรเพียงเกษ
ตอนนี้เขาบอกว่าอะไรนะ
สภาพการเมืองมันบังคับต้องทำเชื่อ22สิงหานี้ได้ข่าวดีและผ่านมา 2-3 สัปดาห์ตนทำหน้าที่ได้ดี
นี่ขนาดว่าเคยชัดเจนแล้วอ่ะ นี่ขนาดว่าชัดเจนแล้วยังเปลี่ยนอ่ะแล้วเปลี่ยนแล้วไม่ได้โทษตัวเองด้วยนะโทษสถานการณ์ทางการเมืองผิดทุกอย่างยกเว้นกรูนั่นแหละ ยกเว้นกรูนะทุกอย่างมันผิดหมด ทุกอย่างมันเรียกว่าสิ่งเร้ามันไม่ได้มั่นใจมากสถานการณ์การเมืองมันเปลี่ยนว่าเป็นสสต่อดีกว่า
ครับผม
โอ้ยใครจะผิดก็ได้ไม่ใช่กูอ่ะ